สวัสดีค่ะ พบกับแม่น้องปั๊มนะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่กระทะกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ถ้าใครมีเนยก็ใส่เนยก็ได้นะคะ ใส่น้ำไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะ ใส่ไข่ไปสองฟองค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ค่ะ ไข่ขาวเริ่มสุกแล้วเราก็เอาเครื่องใส่ได้เลยค่ะ หมูสับค่ะ
เฮ้ยเพิ่งมาเองพักก่อนพักก่อนเพิ่งมาเอง เอ้าเมื่อกี้บอกเพิ่งมาเอง
หมูยอค่ะ ปูอัดค่ะ ไส้กรอกนะคะ
ล้างมือแล้วก็รูดใส่น้ำจิ้มนิดเดียวเองแล้วเอาไม้จิ้มกินเอา
เครื่องแน่นๆเลยค่ะ
เอาไม้ไปงานนั้นเดี๋ยวมันก็แทงตูดเอา ล้างมือแล้วมา ตูดใส่น้ำจิ้ม
โรยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยเล็กน้อย จากนั้นเราก็ตามด้วยต้นหอมนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ